เดรัจฉานฟีล์ม สองพันยี่สิบ เต็มใจเสนอ
ดูรอบๆสักหน่อยพี่น้อง ทางนี้คือสวนยางไอ้ที่ว่าที่เราเดินมา เดินมาตรงนี้มาติดริมแดนแล้วพี่น้อง ไปไม่รอดแล้ว ติดริมแดน เป็นละกำนะครับตรงนี้เป็นละกำตัวผู้ที่เขาปลูกเอาไว้พี่น้อง ปลูกเอาไว้เอาดอกมันอ่ะเอาดอกมันไปติดสละ ต้นละกำตัวผู้ของใครไม่รู้ติดแค่นี้ไปไม่รอดพี่น้องเข้าไปไม่ได้ด้วย หามจะสัตว์เนาะ <laughs> หนามคมนักก็ตามเอา ก็จำเป็นต้องเดินเลาะนะครับพี่น้องเดินเดินเลาะไปทางนู้นนะเดินไปเรื่อยๆทางนี้ ทางไหนได้เราก็ไปเรื่อยไปหน่อยนะครับ เราจะตามไปดู ต้องให้ความสำคัญแก่ดวงตาใช่ไหม <laughs> ไอ้ตาก็ดูไปปากก็พูดไปแล้วพี่น้องเอ้ย อย่างงี้เนาะคนที่เขาไม่รู้เขาได้ยินเขาก็ว่าบ้า <laughs> พูดอยู่คนเดียว <laughs> นี่จะบุกเข้าไปนี่เห็นมาพี่น้อง เข้าป่ากันมา ป่ารกชัดพี่น้อง ตรงนี้เป็นป่านี่ ตรงนี้คือสวนยาง สวนยางที่เราผ่านมาเมื่อกี้ มันมาติดชายป่าเนี่ยพี่น้อง ชายป่าช่องนี้รู้สึกจะเข้าได้หน่อย ก็เข้าได้เป็นบางช่วงพี่น้องตรงนู้นมาติดต้นกำเข้าไม่ได้เราเข้าช่องนี้นะครับไปดูที่ว่าในป่ามีอะไรบ้าง มีอะไรที่น่าดู หรือเปล่านะจ๊ะ <laughs> เดินดูด้วยพี่น้อง มีอะไรเราก็ดูครับ เออ เออ มีรอยคนก็เดินเข้าไปด้วยพี่น้องเนี่ย ป่าแหลกเลยนะ ไปจะเที่ยวหาผักกูดมั้งครับเนี่ย มีร่องรอยของการเดินทางอยู่ด้วยพี่น้องเนี่ย ป่าอึมครึมมาแล้วครับเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยผักกูดเนี่ยหยอดมันพี่น้องเนี่ย เนี่ย หยอดมาเนี่ย รับประทานได้ครับเนี่ยรับประทานได้ ผักกูด ดอกใหญ่นะ ผักกูดหรือเฟิร์นนะนะพี่น้องนะ ผักกูดหรือเฟิร์นภาษาปากีส ภาษาไทยเขาเอื้นว่าบักผักกูดเด้อพี่น้อง ภาษาปากีสบอกเฟิร์นเฟิร์นเฟิร์น ประมาณประมาณนี้พี่น้อง ส่วนตรงนี้ไม่ต้องบอกแล้วว่าคืออะไรพี่น้องสี่เหลี่ยมๆเนี่ย เสาปูนครับ <laughs> เสาปูนเสาแก้วมังกรสมัยก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวนี้สวนนี่เขาคงเลิกทำแก้วมังกรแล้วไปกันต่อพี่น้องเดินต่อไปหน่อย ตรงนี้มันสวนแก้วมังกรเก่าเขานะพี่น้อง เขาเลิกทำมาแล้วแก้วมังกรเนี่ยรักมันยังอยู่อะ เหตุที่เลิกทำเพราะไอ้ โรคมันลงครับ โรคมันลงแล้วมันรักษาไม่หาย <laughs> เป็นโรครักษาไม่หายเขาก็เลยเลิกทำท่าเนี่ย น้ำมันยังแฉะแฉะอยู่เลยเนี่ย ไปไม่ไหนไม่ได้เข้าได้ป่ะลูกขามได้ป่ะดูเนี่ย ร่องรอยอารยธรรมเยอะเลยเนี่ยเสาเยอะเลยเนี่ยพี่น้อง สวนแก้วมังกรล่างของไม่ทำแล้ว แต่ที่เขายังคงเอาอยู่พี่น้อง <laughs> สวนทิ้งแต่ที่ยังเอา <laughs> ประมาณประมาณนี้นะครับเออ เอ๊ไปช่องนี้ได้ไหมเนาะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เราจะบุกไปด้านหน้าสักระยะหนึ่งพี่น้องถ้าเห็นท่าไม่ไหวเดี๋ยวเราจะถอยหลังออก <laughs> ไปไม่ได้ก็ต้องกลับนะพี่น้องนะเออไปว่ากันนะครับอย่างเงี้ย <laughs> เออป่าป่าเนาะป่า ป่าจ๋าโกะเฮ้ย ป่านะโกะ เออถูกต้องเนี่ยป่านะโกะ <laughs> เออประมาณประมาณนี้พี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่อง บรรยากาศดีซะเหลือเกินซะนี่กระไร ยุงก็ฉุมมดแดงก็ฉุม นี่เห็นไหม สวยแต่สัตว์ป่าไม่ค่อยมีนะพี่น้อง วันนี้ลมแรงครับลบลมไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ท่านกอะไรพวกนี้ครับพี่น้อง ไม่เหมือนคนนะ พอได้ยินเสียงอยู่บ้างพี่น้องนกอะ ลมเงียบแล้วได้ยินเสียงเหมือนกันนะครับเนี่ย บรรยากาศหน้ามาถ่ายละครพี่น้องนะ <laughs> ไม่น่ามารีวิว ยังว่างมีโอกาสจะมาถ่ายละครสักเรื่องพี่น้อง ทำเองเนี่ย ทำคนเดียวเลย ละครในแนวผจญภัยอะไรพี่น้อง โปรดกรุณารอตามติดชมนะครับ <laughs> นะอีกไม่นานนะเดี๋ยวมันก็ต้องมี ไอเดียอะไรมาทำให้พี่น้องดูกันมาใจเย็นๆนะครับพี่น้อง ดูช่องผมใจเย็นๆมีอะไรปลาล้วนๆพี่น้อง ดูปลาดีกว่า <laughs> เออนี่ น้ำน้ำ มันเป็นทางไปนี่น้ำนี่ กินไม่ได้ครับนี่ ใบไม้เน่าสะสม เป็นร่องน้ำยาวไปนู่นนะครับ ปลูกไม้กฐินนรงค์ทั้งหมดพี่น้องสวนกฐินนรงค์ครับ บรรยากาศก็ประมาณประมาณนี้นะครับพี่น้อง จะไปสำรวจทางนู้นอีกหน่อย เสียงกระเวาเริ่มมาแล้วพี่น้อง กระเวากระเวานะกระเวาเริ่มมาอีกแล้ว ไปกันเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ พี่น้องเหนื่อยไหมนะ อยู่บ้านนะ <laughs> ไม่น่าถามเนาะจะเหนื่อยได้ไง <laughs> เออ ใครมีน้ำเขาน้ำกินนักอึกเด้อหิวน้ำมาเดี๋ยวน้ำมานี่ <laughs> อืม